สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Asian Drag Racing ออนไลน์อีกแล้วนะครับผมแล้วในคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็จะ นำรถคันคันหนึ่งนะครับมาแต่งแล้วลอง test ดูว่ารถคันนั้นมันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่กันนะครับทุกคนรถคันนั้นก็คือ Sonic นั่นเองโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่หน้ารถกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งรถ Sonic เดิมๆเนี่ยครับทุกคนมันก็จะเป็น สภาพประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ฮะนี่สีน้ำเงินใส่ล้อแม็กนะครับ <laughs> ทรงมันเดิมโคตรเดิมเลยนะทุกคนนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งคันนี้นะครับทุกคนแล้วลองอัพให้มันเต็มให้หมดเลยนะทุกคนแล้วมันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่กันนะครับผมโอเคทุกคนขั้นแรกนะครับเราก็กดซื้อรถก่อนเลยนะครับผม กดซื้อรถไปเลยนะครับ นี่เราก็ได้รถโซนิกมาแล้วนะครับผมไหนใครชอบสีน้ำเงินบ้างนะครับ นี่สีน้ำเงินโคตรสวยเลยนะครับทุกคนต่อมานะทุกคนเดี๋ยวเรามา อัพรถกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมซึ่งผมจะไม่แนะนำทุกคนนะครับว่าอัพอันไหนก่อนดีอะไรดีนะครับแต่ว่า ผมแนะนำว่าให้อัพหมดเลย <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาอัพกันให้หมดเลยนะครับก่อนอื่นเราก็เพิ่ม ability point ก่อนนะครับผม รู้สึกว่ารถต่อคันนะครับจะใช้ ability point ประมาณ60นะครับ60แต้มนะครับ เราก็จะได้ อัพแบบครบทุกอย่างเลยนะครับผม โอเคทุกคน Engine Force ตอนนี้ผมก็อัพเต็มไปแล้วนะครับแล้วก็มาที่ Max Speed นะครับผม ต่อมาก็ Overflow Duration นะครับผม Dash Force นะครับ มันมีเป็นขั้นๆไปนะครับอันนี้ทุกคนตอนนี้ผมก็อัพ ค่า stat รถของรถโซนิคของเรา เต็ม max เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่านะครับ มันจะวิ่งสักเท่าไหร่กันอ๋อผมลืมไปทุกคนมันมี skin ให้เราแต่งด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน skin รถหน่อยดีกว่านะครับ มันก็มีหลายแบบเลยนะครับผมแล้วแต่ใครจะชอบนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ ตาเหรียญที่ต้องใช้นี่ก็ใช้เท่ากันหมดเลยนะครับในแต่ละ skin นะครับผม ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราชอบสีอะไรนั่นเองนะครับ นี่มันก็จะมีแบบคล้ายๆทรงเชงนะทุกคนแต่มันยังไม่เชงมากนะ นี่ฮะ โอเคมีสีเขียวสีเขียวมันโคตรโดนใจเลยนะทุกคน <laughs> ผมว่านะเดี๋ยวผมขอเลื่อนดูก่อนนะเพราะว่าผมจะเอาสีอะไรนะครับ ผมว่าผมจะเอาสีเขียวนี่นะครับทุกคนเนี้ยผมว่ามันสวยดีนะครับล้อทองด้วยนะครับแล้วก็ท่อแต่งใบหนึ่งนะครับผม เราก็กด ทำการนำ skin มาเล่นเลยนี่ครับผมนี่เราก็จะได้ประมาณนี้เลยครับทุกคนเห็นไหมสวยไหม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้รถโซนิกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่านะทุกคนว่าโซนิกเรามันจะวิ่งเท่าไหร่เนี่ยครับ ซึ่งการเล่นเนี้ยผมก็บอกว่าผมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับกับสำหรับการที่มันเล่นรถที่มันใส่เกียร์นะไม่เหมือนพวกนูโวเอ้ยมีโอนะทุกคนที่แบบว่ามันไม่ต้องใส่เกียร์บิดไปได้เลยนะแต่ว่าอันนี้เราต้องสับเกียร์อะไรอย่างนี้นะทุกคนมันเล่นค่อนข้างยากนะครับ ผมก็จะเล่นในโหมด ที่เหมือน test คนเดียวนะกันนะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ รอไฟเขียวเรามา test ดูกันว่ารถเราจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ1 2 3ไปครับทุกคน สับเกียร์นะทุกคนอย่าลืมสับเกียร์นะเพราะว่าโซนิกมันต้องสับเกียร์นะครับ200เกียร์6นะครับ260 263 264 65 66 67โอ้โหทุกคนแรงมาก โอ้รถโซนิกเราวิ่งที่267กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับผมใครจะไปเป็นแนวทางการเล่นแข่งกับเพื่อนหรือว่าอะไรก็ลองไปเล่นได้นะครับคร่าวๆนะครับทุกคนเวลาเราอัพเต็มหรือแต่งแล้วอะไรแล้วนะครับรถโซนิกของเราก็จะวิ่งอยู่ที่167กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งผมว่ามันแรงมากเลยนะครับแต่ว่าแรงไม่เท่าโนวานะครับผมถ้าใครอยากรู้ว่ารถโนวาเนี่ยมันวิ่งเท่าไหร่นะครับก็ไปดูในคลิป short ที่ผมลงไปแล้วได้นะครับอันนั้น test ไว้แล้วนี่ครับผม ซึ่งโนวาเนี่ยผมต้องบอกว่าแรงมากจริงๆนะทุกคนแรงมาก <laughs> ลองไปเล่นกันดูนะครับ ส่วน pattern ของรถโซนิกนะครับก็วิ่งได้ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมถือว่าสนุกสนุกกันไปนะครับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ